Lo, behold.
นม
Number one fangirl is
ดุมดุมขยำด้วยมา
Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know
โอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็เงียบๆไปดีกว่านะครับเพราะว่า <laughs> เมื่อกี้นี้ดื่มด่ำกับความดุมๆของเธอในระดับหนึ่งนะครับเธอผู้นั้นนะครับโอเคนะครับจาก part ที่แล้วแล้วเนี่ยเราสัญญาที่จะเกิน200ไลค์ใช่ไหมครับว่าเราจะมาต่อใน part นี้กันนะครับโอเคนะนี่ก็ตามสัญญาแล้วครับกับอ้าวเฮ้ย <laughs> กดผิด ทุบยิงแม่งเลยตายระเบิดใคร ขาตะลุยขาตะลุยเหรอนี่ ยกตัวยกอกแล้วยิงไฟขาเดี๋ยวเราต้องไปทางไหนในทางนู้นเหรอได้ มาเลยลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว ยิงไม่ยั้งยิงไม่ยั้งบ่องตรง เจอใครมายิงหมดอะไรหลบอะไรหลบอะไรฮะหลบอะไร
I am so taking this gun home with me.
จะคุณจะเอาปืนนี้กลับบ้านด้วยแหลกเป็นผุยผง เหลือแต่ซากเศษซากไม่ปานีใคร อะไรอะไร แล้วนี่มึงมาอะไรเนี่ยมาฟ้าผ่าเลยเจ้าเพอเจอร์ไอ้สัตว์ ฟ้าผ่าไฟร้อน ยอมโดนดูดเละ เละมาอีกตัวหนึ่ง อะไรอะไรยิงแม่ง สงสัยจะช็อต ชอบช็อตแหละตัวเอง ชอบช็อตแหละตัวเองปล่อยสายฝนปล่อยสายฝนอย่า อยู่ไหน ไป แหลก แหลกแตก มาลุยลุยได้เวลาลุย
Technology is our friend.
เปี้ยว ไป
I hate
อะไรยัวเยี้ยเยอะตั้งนานอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว มาไงเนี่ย
What are you doing?
ตกใจ หมดเลยเต็ม
It's about time you joined the party, Summers.
หน้า ไป
You've drawn the attention of every enemy in the area.
ยิง แหลก
Outstanding! We could use a workout.
แหลก ตาย
Wow, Summers!
ยิงแหลกจนตัวแตก
That gun of yours is awesome!
ใครยิงเลยมาแวบๆจากข้างหลัง
You gotta let me try it.
หรือว่าคิดไปเองน่าจะคิดไป เอง
Forget it, Wade.
เดี๋ยวตัว
It'll be too heavy for you to even lift.
ใหญ่ล้มดังตัวใหญ่ล้มดังกูชอบ
Susie Selfish!
ได้เงิน เยอะได้เงินเยอะ
Did you learn to share in kindergarten?
ตายง่ายมากบอส
Oh, your brains are running away from you.
บู แหลก บูแหลกแจกโชคไป เดี๋ยวอะไรมึงรวมร่างเหรอ รวมร่างเหรอฮะ แหลก
Now!
แหลก
Use momentum now!
แหลก นั่นแหละ แค่นั้น มา นี่อะไรนี่อะไร ยืนนิ่ง
How many bullets are in your head so far?
ยืนนิ่งกับตัวเอง โอ้ยแรงรุนแรงนี่ไฟขายิงไฟขายิง กระสุนกูหมดแล้วไม่ใช่ไงวะกระตุกกระตุก เหลืออยู่ตัวเดียวแล้วมึง เหลืออยู่ตัวเดียวใช่ไหมกูแบกเรื่องอสุนอ่ะ
That was fun. Let's do it again.
แย่งซีนกูทำไมแย่งซีนกู
Wade,
แย่งซีนกู
I need to return to the future and finish fighting a battle that you pulled me away from.
ทำไมไอ้ เวรเนย โอ้เซ็ง
Wait here until I get back so we can form a plan.
เราจะทำตามแผนอ้าวไปเลย
Yep,
กลับไปทำตาม
that's what...
แผน
Why would we wait when we could just finish the game right now?
ทำไม นายไม่
Let's go kick Sinister's ass before he gets back!
ไปฆ่า มันแล้วจบเกมซะ ฮะ
Summers will be so proud!
ซินิสเตอร์เนี่ยมันทำให้เราภูมิใจนะครับเพราะว่ามีลูกน้องอันสุดแข็งแกร่งนะครับเกมเลยมันขึ้น เกี่ยวไหมเนี่ยนี่หอคอยอะไรวะหอคอยไอเฟย ไอฟวยไอเฟลจะไออะไรก็แล้วแต่นะ I love you นะครับ เดี๋ยวนะคือ
Now what do we do with this?
แล้วจะทำไงดี อ่ะ
Well, we should open it.
เราควรที่จะเปิด <laughs> เคียอะไรเนี่ย กด E to spin โอ้มึงมีสุ่ม ดวงเนี่ยได้
We could win $1 billion! Spin it to win it!
ได้เงิน 1 ล้านเอามา
<laughs>
1 ล้าน
Oh.
เคียอะไรเนี่ย แมกเนติก
Magnetic apocalypse? That can't be good.
จิบหายแล้ว จิบหายแล้วกูไม่ได้เงิน1 ล้านแม่งเอาเข้าไปเล่น ต่อได้ไหม เนี่ย
That game was a total bust!
เกมพัง
Whatever.
แล้ว
Won't keep us from that douche nozzle Sinister. Nobody takes our contract.
พังแล้วมึงทีนี้กูจะเล่นเกม
Let the games begin!
เล่นแต่เกมไปกินเล่นไม่ได้แล้วชิบหายแล้ว กระสุนก็หมดเลย มีอะไรให้เก็บมึงไม่ได้แถวนี้ โดนไฟดูดไม่ตาย
So, he's at the top of this mess?
ชิบหายนะ
How are we getting up there?
ครับ
Guess it's up to the player to navigate all of that.
จะขึ้นไปไงวะ
Come on, player, let's move it already.
ทางนี้อ่ะ น่าจะทางนี้วะโอเคมา จะไปยากอะไรโดของก่อน อะไรบินอยู่นั่น เดี๋ยวนะแล้วมัน <laughs> คือมึงลอยอยู่โอ้ลอยอยู่ได้ยังไง
These platforms don't feel very stable.
เนี่ย โอเคโอเค
Your mom doesn't feel very stable.
อึ๊บมา นักเจมนักไต่แกเป็นเจมนักไต่แล้วมาแล้วมึงทีนี้
All right, time to make my own luck. $1 billion,
นะ <laughs> เอามาล้านหนึ่งเอามาล้านหนึ่งหยุดหยุดหยุดที่ร้าน
here we come. What? A cow?
พ่อมึงวัว
Nice try, Wheel.
ข้าวพี่มึงอะ
There are no cows on Genosha.
อ่ะ <laughs> แล้ว มาได้ไงวะ
What the hell?
ชิบหายแล้ว วัว
Almost there. Time to make Sinister pay for... Pay for what?
<laughs> ไอ้ยิงวัวเละเลย
Following the script? The script says we go kill him, so let's get to it.
นะ ไปแล้ว ขึ้นขึ้น เอ้ยทำไมมันมีขึ้นมีลง มันมาเป็นชีวิตเลยนะมีขึ้นมีลง เนี่ย
Hey, what's up?
โอเค ชิบหายแล้ว มันจะไปทางไหนต่อวะเนี่ย แม่งเอ้ยเห็นมาถึงสักที
All right, billion dollars.
มา
Enough is enough. Oh,
น่าสะบัด
cliffhanger.
ชิบหายกำลังจะเล่น
How profound.
อดแดกเลยมาไฟฟ้าช็อตกลายเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตกล่องแท้ได้มึงเอา ทีนี้
Shit, this storm is really picking up.
ลมแรงขึ้นอีก หายแล้ว ฮึบ มา อะไรบินผ่านหน้าแวบๆฮึบ โอเค ไม่ได้แดกกูหรอกแค่ลมเดี๋ยว กำลังพูดอยู่
All right, Sinister.
โอเค มาไอ้ซินนิสเตอร์
Time to pay the pan.
time to die
What the hell happened to you?
time to die อาจจะ ไอ้เหี้ยแล้วมึงเป็นเหี้ย อะไรเนี่ย
That looks very uncomfortable.
มึงโดนไฟดูดเองอะ
You.
Me!
ฉัน
Deadpool, you repulsive, putrid mutate.
Deadpool แกมันระยำ
Destroying this tower will do nothing to stop my plans to instill genetic perfection upon this world.
แกทำลายทุก อย่างที่ขวางหน้า แกหยุดแผนฉัน แกคิด ว่าแผน
Nothing you do will
ยึดของโลกฉันมีแค่ นี้
my master plans.
ไป ยังจะแพมมาก
Wait, wait, wait. Are you stuck in there?
มึงโดนขังอยู่ตรงนี้แล้วมึงยังจะแพม
No, that would be ridiculous.
ถูไข่ ถูไข่
Oh, so then you wouldn't mind if I played with this?
ชิบหายแล้ว
Wait, what are you doing? No, don't touch that!
อย่าก
I don't know about you, but...
ดเล่น ฮึ เจ๊อะไรของมึงเนี่ย โอ้ เต้นเข้าไป เจ๊ กูกดแม่ง ทาง แตก ปาระเบิดไปด้วยอ่ะ
Wait! What does this one do?
กลายเป็นดีเจ มึงทีนี้ โกรธ ชิบหายแล้ว
Oh, Dang-a-tang!
กิ่งมาทับกูอีก วูบเลย ไอ้นี่ก็โมได้ยืนเก๊กรออยู่นั่นแหละกูมาแบบพระเอกเลยเนี่ย
Hey, Summers!
เย้
Was that the big problem you needed help with? Because I just took care of it.
ไอ้ ซินนิสเตอร์
Like a boss! Huzzah.
Wade, that wasn't...
Seriously, roll credits. We're done here.
นั่นเท่ <laughs> วู้ฮู้ นะครับไม่เข้าใจแต่เท่จบวะ อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นวะ
That wasn't Sinister!
อ่ะ
That was a clone!
มันเป็นตัวปลอม
And Summers, what'd you have for breakfast?
ชิบหาย
Smells like tacos.
หน้าร้อนนี่มึงทำให้มึง สมองเปลี่ยน
You like
อ่ะ
tacos, Wade?
Now, you know,
มันเกี่ยวอะไรกับทาโค้ด
I know this hot taco lady, Samantha.
ด้วย
Oh, she makes the best.
Wade,
ทาโค้ดนี่มันคืออะไรแบบ
what if you could never eat one of Samantha's tacos
มันคือแป้งพับอะนะพับไก่อะไรเงี้ย ใน KFC
ever again?
What you talking about, Summers?
Mr. Sinister is going to kill Samantha,
ชิบหายแล้ว
destroy all her tacos,
ไอ้ซินิสเตอร์มันจะไปฆ่าไอ้ผู้หญิงคนนี้นะ มันทำลายโลกด้วยปิ้
everyone else
ว
unless you stop him.
ห่าง
Shit just got real. Indeed. So, we going back to back crane style on this one?
จริงเหรอเนี่ย ไป
No, I can't stay.
No ฉันอยู่ด้วย ไม่ได้
I'm fighting my own battles in the future, all of which hinge on what you do here and now.
ฉันมีธุระ ที่จะ ต่อสู้ในอนาคตของฉันอยู่แล้วฉันสู้กับแกด้วยไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น
<sighs> Anyway,
<laughs> อย่างไรก็ตามนะ
the real Mr. Sinister is holed up on Magneto's old citadel on the far side of the island.
อย่างไอตัวจริงของ นี่ Sinister เนี่ย มันอยู่ที่โบสถ์อ่ะไปละ
Easily a day's walk, so we'd better...
อ่ะ
Fuck walking. Get ready for Plan Awesome!
Fuck walking แผนได้มันเจ๋งดินี่ ไม่เข้าใจมันเจ๋งตรงไหนวะ
If you insist on me building this thing, then I'll need two parts. My readings show the first one is that way.
Muchas chimichangas, amigo.
มันคืออะไร F to pi part of cable โอเคครับคุณผู้ชมครับ สำหรับ part นี้ของต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ
What's up?
ว่าค่อนข้างที่จะงงกับเนื้อเรื่องนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่เข้าใจก็เข้าใจกันไปเองนะครับส่วนผมนี่มีหน้าที่แปลนั่นก็แปลได้ดีที่สุดเท่านี้ครับนะมีความสามารถเพียงเท่านี้นี้เท่านั้นนั้นโอเคครับเจอกันใหม่ part หน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมด้วยนะครับขอ200ไลค์แล้วกันนะครับเพื่อ part ต่อไปนะครับจุ๊บจุ๊บ bye เจ้